อ่ะมาแล้วโอเค มาคุยกันต่อค่ะ คือสิ่งที่ คุณอนุทินทำเนี่ยเราถามคำถามค้างไว้นะคุณผู้ชมว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่คิดว่ารัฐบาลเดินมาถูกทางหรือยัง มีความคิดเห็นอย่างไรต่อความกังวลและคอมเมนต์ของพรรคประชาชนที่มองว่าการแสดงท่าทีแข็งกร้าวของคุณอนุทินอาจจะทำให้สหรัฐไม่พอใจ และยังหายังสามารถหาเหตุการเมืองอื่นมากดดันประเทศไทยได้ มองยังไงคะอย่างที่พรรคประชาชนว่า
คือผมว่า สิ่งที่คุณอนุทินจะโดยการพูดโดยตรงกับประธานาธิบดีทรัมป์
ค่ะ
หรือคำประกาศหลังจากทหารไทยขาที่เจ็ดขาดเนี่ย
อืม
ผมว่าเป็นมาตรการต่ำสุดละ
ค่ะ
นะครับมันไม่ได้อยู่ดีๆห้วนๆ จะไปท้าทายอะไรกับ ประธานาธิบดีทรัมป์ เพราะนี่นะครับถ้าทหารไทยขาขาดอันเป็นผลจากการละเมิด
ค่ะ
ปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ที่มีทรัมป์เป็นยืนเป็นสักขีพยานเนี่ย
ค่ะ
และผู้นำประเทศนายกรัฐมนตรี ยังแสดงความไม่รู้สึกรู้สาต่ออารมณ์ของคนไทยเนี่ย
อืม
ภายในประเทศการเมืองเขาก็ต้องพัง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แม้กระทั่งการสนทนาเรื่องสิบเอ็ดข้อผมว่าก็ยังเบากันยังเบากันเสียด้วยซ้ำ การเรียกร้องให้ทางการกัมพูชาขอโทษประเทศไทยเนี่ยมันเรื่องเล็กมากนะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าเราก็รู้ว่ากัมพูชาจะถือว่าเป็นเป็นเรื่องใหญ่ ผมไม่ได้เห็นว่ามันมีจะมีมาตรการอะไรที่จะไปแข่งข้อกับสหรัฐ เพราะเนี่ยนะครับการประกาศยุติระงับปฏิญญากัวลาลัมเปอร์นั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องกระทำเพราะว่ากัมพูชาก็ละเมิดมิฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็ประท้วงตามปกติ
อืม
กัมพูชาก็ละเมิดเป็นปกติทหารไทยก็ขาขาดเป็นปกติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาพปฏิกิริยาเนี่ยครับการไปขึ้นร้องเพลงชาติการประกาศ นะครับว่าสันติภาพได้ยุติลงแล้วเนี่ย
อืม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 
แม้กระทั่งคนไปถามความไม่พอใจว่าถ้า สหรัฐเกิดไม่พอใจนะครับแล้วก็ตัดเรื่องการค้าไป
ค่ะ โอ้แต่นายกหนูเขาหลั่งน้ำตาเลยนะคะ
นะครับคือคือมันก็ผมว่า คือคือคุณอนุทินก็ต้องเห็นว่านายกที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งที่นายกตัวจริงนายกรักษาการเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยนะครับรู้สึกอย่างไรประชาชนรู้สึกอย่างไร
อืม
ที่เกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นในความเห็นผมเนี่ยในฐานะที่เป็นปุถุชนคนหนึ่งผมเห็นว่าสิ่งที่คุณอนุทินพูด ไม่ได้เป็นการแข็งข้อกับสหรัฐอเมริกา
อืม
แต่เป็นการแข็งข้อกับกัมพูชานะ
ค่ะ
และสหรัฐอเมริกาก็ต้องรู้คุณสถานทูตทุกประเทศ ทำเรื่องการข่าวกันแทบทั้งสิ้น
อืม
และข้อเท็จจริงก็สิ้นสงสัยแล้วว่าเป็นระเบิดที่วางใหม่ นะครับตกลงกันกู้ระเบิดแต่เอาระเบิดไปวางใหม่เนี่ยแล้วยังไม่รู้สึกรู้สาอีก
อืม
ทหารไทยขาขาดคุณก็นั่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยไม่ได้ ดังนั้นที่นะครับที่พูดกันว่า อย่าไปกลัวเรื่องสิทธิทางการค้าเรื่องกำแพงภาษีนะครับเต็มที่อาจจะปีสองปีนะสมมุติว่าโดนนะตอนนี้ยังไม่โดนนะแต่ดินแดนนี่ตลอดไป
อืม
นะครับเหมือนที่เราเสียปราสาทพระวิหารนั่นแหละ
ค่ะ อย่างเรื่องของระเบิดที่โดนกันไป มาเลเซียก็ออกข่าวมาผิดๆว่าเออเป็นระเบิดใหม่เอ้ยเป็นระเบิดเก่ามั่งอะไรมั่งเงี้ยแล้วตอนหลังค่อยมาแก้ข่าวว่าเป็นระเบิดใหม่ท่าทีของมาเลเซียแบบเนี้ย มันดูชัดเจนไปหน่อยไหมคะ
ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
คือคือพูดภาษาชาวบ้านคือเอียง
อ่ะ
นะครับว่าเอียงแต่ว่าเราสามารถดึงกลับมาได้
เอียงก็เป็นภาษากัมพูชานะ
ใช่ครับ
เอออ๋อเหรอคะ
ก็ ยังไม่ค่อย
อ่า
ตรงไปตรงมาด้วย แล้วนี่มาพูดแทนประธานาธิบดีทรัมป์ผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะ
อ่า
ต้องให้คุณทรัมป์ก็พูดเอง
แล้วทำไมจะต้องพูดผ่านล่ะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่า
เนี่ยแล้วแล้วสักขีพยานเนี่ยทั้งมาเลเซียทั้งสหรัฐอเมริกาความรู้สึกของคนไทยมันก็เอียงอ่ะ
ครับครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดึงกลับมาแต่ว่าผมติดใจประเด็นที่คุณจตุพรพูดประเด็นหนึ่ง
อืม
คือว่าผมผมเข้าใจว่า ว่านายกเนี่ยก็ต้องพูดกับคนไทยเป็นหลัก ประเทศไทยก็ต้องเป็นตัวตั้ง
ครับ
ค่ะ
อธิปไตยเราเวลาหาเสียงแต่ถ้าจะให้ปลอดภัยต้องโทรไปหาทรัมป์ว่าเดี๋ยวจะด่าทรัมป์ซะหน่อย
อืม
นะฮะเดี๋ยวจะหาเสียงซะหน่อยนะอดทนฟังซะหน่อย
อืม
ถ้าพูดเคยทำนะความเป็นจริงอเมริกันก็เคยทำโทรศัพท์มาบอกว่าเดี๋ยวจะด่าไทยแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของการละครใน
อ๋อเหรอคะ
ในการหาเสียงเขานะ
It's just my acting
เพื่อคะแนนนิยม
just for the word
ใช่ไหมครับ ใช่ครับ
เนี่ยเหรอ
ถ้าถ้าทำแบบนั้นปลอดภัยแต่
แล้วคุณอนุทินควรทำไหมฮะเดี๋ยวทรัมป์อัดเสียงไหมฮะ
เอ่อแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นไม่ควรทำ
อ่า
เพราะว่ามันจะมีอย่างเงี้ยฮะมันจะมีคนที่อยู่หน้าห้อง คุณทรัมป์ผมรู้จักหลายคนในประธานาธิบดีคนก่อนๆเพราะว่าเพื่อนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงไปปีนภูเขาหิมาลัยด้วยเก่งมากเขาก็จะรีบอัดเทป
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เออ
แล้วรีบไปให้คุณทรัมป์บอกว่าท่านคะ คุณจตุพรด่าอยู่ค่ะ
เออ เออเออ
ถ้าคุณทรัมป์อารมณ์ไม่ดีนะมีหวังฟาดเลยพอเขาบอกอ้าวอย่างนี้ลบหลู่ดูหมิ่นผมไอ้คนแบบนี้มีเยอะนะครับ
เออ โอ้ เออ เออเออเออ
แล้วเขามีหน้าที่รายงานเขาอยู่ในสำนักงานสภาความมั่นคง
อืม ค่ะ
เขาก็ต้องฟัง อันนี้เพื่อเพื่อลดทอนความเสี่ยงตรงนั้นเนี่ยควรจะคุยกันสายตรงนะครับแต่เราก็ต้องมีท่าทีที่เป็นอิสระหน่อย
อืม ค่ะ
ในการจัดการเรื่องนี้แต่ว่าอาจจะปรับเปลี่ยนคำพูดตรงนี้แหละครับต้องพูดภาษาทางการ
อืม
ตรงนี้ต้องพูดว่า เรื่องตลาดก็สำคัญแต่เรื่องที่สำคัญกว่าคืออธิปไตยความปลอดภัย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าอเมริกันไม่เห็นใจเรา แล้วมากดดันเราเราก็จำเป็นต้อง ตัดใจทำให้คนไทยปลอดภัยพูดแค่นี้แค่รู้แล้ว ใช่ไหมฮะพูดพูดอย่างเงี้ยผมคิดว่าก็เพียงพอแต่แต่มันไม่ได้ภาษานักเลงนายกเนี่ยเวลาหาเสียงเนี่ยก็ต้อง
อืม อาจารย์
นักเลง
อาจารย์ต้องเขียนเป็นตัวอย่างให้พี่หนูเขาเห็นหน่อยว่าเออคำคำด่าแบบ
ครับ ครับ
สุภาพแบบ เนี่ย
แต่ผม
แบบนักวิชาการแนวแนวไหน
ใช่ครับก็ท่านนายกก็ต้องฝึกเพราะว่า
ครับ
คนเป็นนายกนี่เพิ่งเป็นนะครับไม่ใช่เป็นบ่อยๆ และบางคนเป็นได้ครั้งเดียว
แต่ถ้าเดี๋ยวแต่ถ้าสหรัฐขึ้นภาษีจากสิบเก้าไปสามสิบแปดเนี่ยอาจารย์จะว่ายังไง
ก็มีเรื่องต่อรองเยอะเราก็ยกเลิก การซ้อมรบโคบโกเลย
คือ
ทีนี้จะเหนื่อยเลย
คือสัญญานะครับอเมริกาล็อกไทยไว้เยอะ
อืม
นะครับตั้งแต่จัดแม็กอินโดแปซิฟิกไมตรีการพาณิชย์หนึ่งสองเนี่ย มากมายนะครับ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับพอ
คือ คือ คือไทยเนี่ยนะครับเป็นความสำคัญของอเมริกานะครับแทบจะมากที่สุดในภูมิภาคนี้
เอาเบาๆก็ได้ครับคุณบุ๋มครับ
ค่ะ
ถอนกำลังที่ดูแลคนอเมริกันเป็นพันคน
อ่า
ที่ถนนวิทยุออกให้หมด
อ่า
แค่นี้ก็ยุ่งแล้ว
โอ
คือขบวน้การต่างๆก็จะมากันเต็มไปหมดแค่นี้เราเนี่ยดูแลเขาตลอด
ครับ และที่สำคัญคือไทยอย่าไปวิตกคือสมัยหม่อมคึกฤทธิ์ที่นำทัพนิสิตนักศึกษาขับไล่ฐานทัพอ่ะ
ครับ
คือถ้ามันกระทบจนกระทั่งว่าประเทศไทยมันอยู่ไม่ได้ถ้ามีปัญหากับอเมริกาเนี่ย
อืม
นะครับคนระดับหม่อมคึกฤทธิ์เนี่ยเขานำทัพและขับไล่ด้วยแล้วก็ออกด้วยนะ
แล้วเข้าไปหาจีนเลย
นะ
เพราะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะกลัวอย่าง
แต่ว่า
คือคืออย่าไปวิตกจนเกินเหตุ
ที่
แต่อันนั้นสุดซอย
อ่า
อ่าอ่า
แต่
แต่ว่าเราไม่ได้เดินไปถึงขนาดนั้นก็คือหมายความว่าข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่ต้องกลัวขนาดนั้นอ่า
นั่นคือคือ
คุณผมนึกออกไหมครับช่วงที่มีรัฐประหารเนี่ย
ค่ะ
กัมพูชาขู่ ว่าเออไม่ใช่สหรัฐขู่ว่าจะยกเลิกการซ้อมรบ
อ่า
ไอ้ตัดเงินสาม สามล้านกว่าเหรียญนั้นเข้าใจเป็นเงินช่วยเหลือทางการทหารโดยตรงก็ตัดไปตามกฎหมายเขา
อืมอืม
ครับ
แต่ว่าเขาบอกเขาจะยกเลิกการซ้อมรบ เขาขู่ไปขู่มาแต่ไอ้คนไม่ทราบนะ ผมก็อยู่ที่นั่น
อืม
ก็มีนายทหารที่มีอำนาจมากที่สุดคนหนึ่งบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็บอกอเมริกันว่ายกเลิกเลยปรากฏว่าเขาไม่ยกเลิก
อืม อืม
แต่ขอลดลงมาให้เล็กลงหน่อย
และถ้าไปซื้ออาวุธเขาก็ดีเหมือนเดิม
อืม
ใช่ครับ
คืออเมริกาเขาไม่ได้สนใจระบบการปกครองนะไอ้นั่นหลัก
ก็สนนี่
ใช่ครับใช่
การ
อ่า
ไอ้หลักการเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นหลักการ
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ข้อเท็จจริงอาจารย์เห็นไหม ก็ผู้นำเราไปก็เจอ
อ่า
ใช่ครับ
นะครับก็สุดท้ายเจรจาซื้อขายอาวุธก็จบ
อืม
ใช่ครับทีนี้ถ้าเราจะทำแบบนั้นเราต้อง ประเด็นคือประสานงานกันให้ดี
อืม
เขาเข้าใจเรื่องหาเสียงอยู่แล้วเขาเข้าใจเรื่องไปพูดที่วปอยู่แล้วแต่ว่าต้องมีคนประสานงานคนบอกและถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องประสานงานไม่ต้องบอกก็คือก็เราปรับคำพูดซะ
ครับ
ค่ะ
เราปรับให้มันชัดเจนว่าเราไม่ได้ท้าทายเขาแต่เรารักษาผลประโยชน์ของเราแค่นี้ครับ
อืม
ไม่ยาก
ถามสักนิดหนึ่งอันนี้นี่โอ้โหมีคนเข้ามาใน Facebook Live ของเราเยอะช่วยบอกหน่อยนะคะว่าดูจากที่ไหนจังหวัดไหนอะไรกันยังไงนะคะอยากทราบมากเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ดูใน Facebook Live ของเราตอนนี้นะคะเอ่อบอกหน่อยนะคะว่ามาจากจังหวัดไหนอะไรยังไงนะคะเอ่อแต่ทีนี้อยากให้ทั้งสองท่านประเมินการเดินเกมของกัมพูชาจากนี้ไปหน่อย เขาจะใช้วิธีถนัดเหมือนเดิมไหมอย่างเช่นแบบทำสงครามแบบกองโจรควบคู่กับการสร้าง fake news อีกหรือไม่เพราะอย่างล่าสุดที่เราเห็นก็ยิงมาก่อนแล้วพอเรายิงตอบโต้ไปอ่ะก็อย่างที่บอกบอกว่าทหารเขาตายมั่งโดนยิงมั่งหรืออะไรบ้างใช่ไหมคะหรือการฝังทุ่นระเบิดเนี่ย หลายๆจุดอะทั้งๆที่ เขาก็เริ่มก่อนตลอด แล้วก็สร้าง fake news ตลอดแต่ก็มาฝังทุ่นระเบิดเพิ่มตลอดแล้วก็แถมยังเอากำลังบุกเข้ามาเนี่ยเดินสามห้าศูนย์ติดตรงตาควายภูผีมั่งอะไรมั่ง
คือผมว่า
ต้องต้องทำยังไง
เวียดนามเนี่ยเขาปฏิบัติต่อกัมพูชาอย่างไร
ค่ะ
ในฐานะประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นก็คือความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว
อื
นะครับไม่พร้อมที่จะเป็นเพื่อนเล่นด้วย ดังนั้นเนี่ยนะครับกรณีของไทยนั้นเนี่ยเมื่อเห็นได้อย่างชัดเจนเราก็อุดหงิด นะครับมีอารมณ์กับละครที่ไม่แน่แนบเนียนกับความสูญเสียของทหารไทย
ค่ะ
ของประชาชนไทยเนี่ย ผมว่าก็ควรที่จะปฏิบัติการโดยความชอบธรรมก็คือหมายความว่า ผมเชื่อว่ากองทัพก็ต้องคิดเหมือนกัน เพียงแค่เราเอาระเบิดเนี่ยนะครับทุ่นระเบิดกวาดให้เกลี้ยงเนี่ยแล้วก็ขึงตรง นะครับมีเหตุอะไรก็ต้องก็ต้องก็ต้องยอมรับสภาพนะครับเพราะฉะนั้น บูรณภาพแห่งดินแดนนั้นเราไม่ได้มีหน้าที่ต้องตามใจทั้งสหรัฐและมาเลเซียนะ ลองทหารอเมริกาขาขาดดูดิ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าไอ้ความเข้าใจอันเนี้ยนะครับไม่ว่าตัวแทนของสหรัฐอยู่ทุกอนูอยู่แล้วในประเทศไทยนะครับเขาก็ย่อมที่จะเข้าใจนะครับและและมือที่ปฏิบัตินะครับมีหน้าที่สัมพันธ์กับสหรัฐนะครับวางหลากหลายระดับในประเทศไทยเนี่ย
อืม
ก็ทำความเข้าใจกันเสีย นะครับผมว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะต้องวิตกกันไปเกินเหตุ
อืม
แต่ว่าระหว่างไทยกัมพูชารอบนี้เนี่ยนะครับก็ควรจะทำให้จบ
ช่วย
นะครับจบเรื่องดินแดน นะครับอย่างไรก็ตามก็ควรจะจบเรื่องสแกมเมอร์
ช่วย ชวนอเมริกาซ้อมรบแถวชายแดนดีไหมคะ
ก็กำลังจะเป็นอย่างนั้น
เออ
อเมริกันก็เสนออย่างนั้น
เออ
นะครับเพื่อกดดันจีน ในกัมพูชาเพื่อกดดันนะครับจีนในทะเลจีนใต้
เผื่อเขาจะได้มารู้ไงฮะว่าโอ้โหทุ่นระเบิดเยอะ
ครับ
ไม่อเมริกาก็รู้หมด
จังอย่างเงี้ย อ่ะ
ครับ
นะครับไม่มีอะไรที่อเมริกาก็จะไม่รู้หรอก
ครับ
อืม
ทีนี้ที่ถามนะครับผมคิดว่า
ค่ะ
สุดซอยเลยถ้ากัมพูชาทำได้ก็คืออยากได้ดินแดนเพิ่ม
ครับ
นะครับที่ศาลโลก
อืม
นะครับให้สหรัฐให้จีนมาช่วย
ค่ะ
เสริมกำลังในตามแนวชายแดนยึดปราสาทตาควายอันนั้นคือสุดซอยทำได้อยากทำ
ค่ะ
อยู่ที่เราด้วย
อืม
กลางซอยก็สแกมเมอร์
อืม
ด่าน นะครับแล้วก็ผลประโยชน์ต่างตอบแทนเต็มไปหมดกลางซอยก็อยากให้เราอ่อน
อ่า
นะครับต้นซอยก็อยากให้ลูกชายอยู่รอด
โอ้
นะครับคือแล้วเขาเดินทุกอย่างพร้อมก็เราถึงงงครับเขาเดินสามจังหวะ นะครับสามกระดาน
อืม
ลูกชายถ้าอยู่ไม่รอดอาณาจักรทั้งหมดก็ล่ม
อืม
สี่สิบกว่าปีและลูกชายไม่ค่อยเก่งด้วยหรือว่าอาจจะเก่งแบบคนสมัยใหม่อะคือไม่ได้เก่งแบบนักรบสี่สิบปีที่มาเดินแถว นะครับชายแดนเรานะครับเพราะฉะนั้น สามจังหวะเนี่ยนะครับ ถ้าเราอ่อนตรงไหนเขาเดินตรงนั้นเลยแต่ถ้าเราไม่อ่อนเขาก็หยุดอย่างตอนหยุดประชุม
ค่ะ
จี บี ซี ไป สิบปี
ค่ะ
ไม่เดินเลยเพราะเราแข่ง
อ่า
นะครับแต่มันก็ไม่เดินมันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยคนก็งงว่าแล้วจะทำไงกันดีแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ลุก
อาจารย์ อาจารย์ นี่จะมีคนดูมาบอกดิฉันนะคะคือที่ดิฉันถามว่าดูมาจากไหนนี่แทบจะครบเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดประเทศไทยแล้วนะเออเนี่ยเนี่ยครบแทบจะครบเลยมากันแบบโอ้ตัวแทนจังหวัดกันมามีจากอังกฤษด้วยแต่ที่อันนี้น่ารักสุดที่ดิฉันขำเมื่อกี้เพราะอะไรเพราะเขาบอกว่า อาจารย์เก็บข้าวเสร็จจัดการได้เลยขอให้เก็บข้าวก่อนตรงชายแดน
ใช่ครับใช่
เดี๋ยววันพฤหัสผมไปเกี่ยวข้าวค่ะเดี๋ยวผมไปช่วยเกี่ยวข้าว
ครับ แล้วก็ ห้ามประกาศเป็นสงครามเดี๋ยวประกันภัยไม่จ่าย
อ๋อ
เดี๋ยวนักท่องเที่ยวไม่มา
อ่ะ
คือเราเงื่อนไขเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณผมก็ต้องเข้าใจว่าเราลบเนี่ยมือเราโดนมัดไปเยอะ
อ่ะ
ภาคเอกชนเขาก็ไต่เต้นโครงการที่คุณ จตุพรประกาศตัดความสัมพันธ์ทางการค้ากับอเมริกันไปแล้วนะเขาก็ตกใจ
ค่ะ
คือคือไม่ถึงว่าคืออย่าผมใช้คำว่าอย่าไปกลัว
ครับ
เพราะว่าถ้าถ้ากลัวก็จะถูกกดต่อ
อืม
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ทางการสหรัฐมันก็คงจะไม่ปฏิบัติกับทางการไทยกับคนไทย
เพราะว่ามันก็เป็นตลาดของเขาลูกค้าเขาเขาเขาซื้อสินค้าเราราคาถูกเขาก็อยากได้
กันถึงขนาดนั้น เขา และ และเป็นความเกี่ยวข้องกับภูมิรัฐศาสตร์ความมั่นคงในภูมิภาคนี้
อืม
เท่ากับบีบบังคับให้เราไปยืนข้างจีนกันแบบเบ็ดเสร็จ ขนาดข้อเสนอของประธานาธิบดีสีบอกให้เป็นทวิภาคีเสีย แปลว่าชาติที่สามชาติที่สี่จะได้เข้ามายุ่ง
ไม่ควรยุ่ง อ่ะ
ครับ
นะครับเพราะ
เขาก็มองขาดนะ
เขาเขาก็มองเขามองอะไรที่มันขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าสลัดไทยมันก็ขาดมันก็ขาดผลึง
เออ
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามลีลาของอเมริกานั้นผมก็เชื่อว่าเขาไม่ไม่กล้าที่จะตัดขาดอะไรประเทศไทยแต่เราอย่ากลัวไปเกินเหตุ
ใช่ครับแต่เขาจะทำให้เรา ใช่ครับแต่ว่าเราจะต้องบอกเขาว่าเราไม่กลัวแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเขาจะกดดันเรา
อืม
คุณคุณบุ๋มลองไป กระซิบถามดูว่า นี้กระสุนเราก็จะล่อยหลอลงเพราะเราก็ไม่ใช่ทำเองได้การส่งกำลังบำรุงต่างๆเนี่ยที่ขอซื้ออาวุธอย่างเร่งด่วนเนี่ย
ได้ยัง
จากสหรัฐเนี่ยได้อย่าง
อ่ะ
คำตอบคืออะไร
ยัง
ไอ้นี้แหละ เป็นการกดดันไกลๆแล้วเราเราก็ต้องไปปลดล็อกว่าอย่างนี้ไม่ถูก คุณต้องรีบส่งมาให้เรา
อืม
เร็วกว่านี้
อืม
นะครับแต่จีนก็ระวังถ้าจีนไม่ส่งให้กัมพูชาอเมริกาไม่ส่งก็โอเค
ก็ฟาดกันที่เหลือ
ใช่ครับว่ากันที่เหลือแต่ถ้าส่งปุ๊บ
นั่นไง อ่ะ
ถ้าไม่ส่งให้เราเนี่ยมันจะยุ่งคือทั้งหมดเหล่านี้อเมริกันแยบยล
ค่ะ
มีหลายเรื่องที่เขากดดันเราทางอ้อม นะครับทุกกระดาน
ฟังฟังคำพูดทั้งอาจารย์ทั้งสองท่าน บอกว่าไม่แน่อย่างยิ่งคุณจตุพรพูดว่า ปลายทางมันอาจจะไปการรบอีกหนึ่งรอบอย่างเงี้ยนะคะคิดว่าตอนนี้ความตึงเครียดของไทยและกัมพูชานอกเหนือจากอาจารย์สองท่านถามคุณผู้ชมทางบ้านด้วยคิดว่า
ครับ
นะคะว่าประเมินสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยตึงเครียดอยู่ในระดับใด นะคะเอากี่เปอร์เซ็นต์ดีพี่จุ๋ม <laughs> อาจารย์อาจารย์ทั้งสองท่านเป็นคำถามสุดท้ายค่ะว่าตอนนี้ความตึงเครียดอยู่ในระดับใด
ผมผมก่อนนะนะครับก็คือ
คนไทยเตรียมตัวยังไงดี
ผมว่า ใกล้ ถ้าเป็นถ้าคิดอุณหภูมิน้ำเดือดร้อยองศา
อืม
ผมว่าประมาณเก้าสิบละ เพราะดูการเตรียมกำลังทั้งสองฝ่าย นะครับทางฝากฝั่งไทยเห็นไหมว่างดเผยแพร่นะครับไม่ว่ากองทัพภาคที่หนึ่งภาคที่สองกองทัพบกกองทัพเรือ กองทัพอากาศ นะครับซึ่งก็อยู่ในสถานการณ์ที่พร้อมรบกันอยู่แล้ว
อย่าเผยแพร่ภาพ
นะครับเพราะว่า
การวางกำลัง
ถ้ายังไม่ถึงขั้นนั้นก็จะไม่เข้มนะครับคนลงในพื้นที่เนี่ยคุณบุ๋มคงจะเห็นว่า
ค่ะ
มาตรการของทหารเนี่ยเข้มงวดมากเนี่ยซึ่ง ก็ชัดเจนและการขยับกำลังของกัมพูชาก็มีการเคลื่อนอย่างมีนัยยะสำคัญโดยเฉพาะบริเวณปราสาทตาควายเนี่ย และเนี่ยนะครับแม้กระทั่งที่แม่ทัพบุญสินเนี่ยนะครับที่ปิดวาจาเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยก็ ผมว่าทั้งหมดมันเป็นมาตรการทางทหารนะที่
อืม
หลายสิ่งหลายอย่างที่มันกำลังจะเกิด เราต่างฝ่ายทั้งเรียกร้องหาสันติภาพกันทั้งสิ้นแต่สันติภาพมันฝ่ายเดียวมันไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่นำไปสู่สันติภาพ สงครามก็นำไปสู่สันติภาพนะ หรือแม้กระทั่งการสู้รบนะครับก็คือหมายความว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ไม่มีใครอยากจะรบหรอก
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้มันจะเสียขาเสียขากันไปแล้วก็ถูกล้อเลียนกัน
ไม่ได้แล้ว <coughs>
กันแบบนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมว่าประเทศไทยมันไม่ควรให้ถูกละเมิดซ้ำไอ้การประท้วงก็พอกันเสียที
ค่ะ อืม
คือประท้วงกับทางการกัมพูชามันประเทศไทยต้องเบื่อเสียบ้างนะครับไอ้นุ่นก็มีความสุขกับการละเมิดเรามีความสุขกับการประท้วง มัน
<laughs>
มันควรจะต้องจบกันเสียที
ค่ะ
ผมนี่อึดอัดกับกับความกับกระทรวงการต่างประเทศ
อ่า
ไปประท้วงอยู่ได้ตั้งหกร้อยครั้ง
ค่ะ
มาครั้งนี้ก็เฉกเช่นเดียวกันนะครับการ นะครับคือคนไทยบางส่วนก็มีความรู้สึกว่า
พอแล้วไหมอ่ะ
เรา กำเรากำลังจะเสียหายนู่นนี่นั่นแต่ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับบางทีก็ต้องจบในคราวเดียว
อืม
เพราะว่าถ้ามันไม่จบมันก็คาราคาซังนะครับในศึกกันในแต่ละครั้งเนี่ยบางทีมันหายกันเป็นร้อยปีเลย
อืม ค่ะ อ่ะอาจารย์คะ
การประท้วงการประชุมเนี่ยมันเป็น
ว่าเลยค่ะ
วิถีของกระทรวงการต่างประเทศเขาได้แต้มสะสม
อืม
ถ้าไม่ประท้วงเลยไม่ประชุมเลยจะไม่ได้แต้มสะสมไม่ได้คะแนนไปแลก
เดี๋ยวฮะจะแลกอะไรได
มัน ไปเข้าร้าน้สะดวกซื้อเลย
ใช่แต่ว่าคนไม่พอใจมากว่าแล้วมัน
ทำได้แค่นี้เหรอ
ไปแลกอะไรใช่ไหมครับอันนี้ต้องตอบใหม่แต่ว่าผมเข้าใจนะ
เออ ค่ะ
เวลาเขาพบกันเขาบอกเขาชนะครึ่งแล้ว
ครับ
ถ้าไม่มาเลยเนี่ยมันไม่รู้จะคุยกับใคร
อ่า ค่ะ
อันนั้นก็แล้วแต่เขาเราไม่ได้ผมผมผมจะใช้สีนะครับประเมินแล้วคุณบุ๋มอาจจะคุยกับท่านผู้ชมต่อไปแล้วใช้ระบบสีเนี่ย
ค่ะ อืม
ซึ่งสภาความมั่นคงก็ใช้
อืม
สีเขียวสถานการณ์เรียบร้อย
อืม
เป็นมิตร
ค่ะ
สีเขียวหรือสีขาว
ค่ะ
นะครับสีเหลือง
อืม
สถานการณ์เริ่มไม่ดี
ครับ
ค่ะ
นะครับเริ่มมีระหองระแหงเริ่ม
อืม
มีการลดระดับ
อืม
สีแสดเตรียมกำลัง
ค่ะ
กำลังเข้าสู่สมรภูมิและสีแดงก็ลบ
ตอนนี้อาจารย์คิดว่าเราอยู่สถาน
สีแสด
อยู่สีแสดอ่ะประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะมีประชุมต่อด้วยนะคะดิฉันก็พยายามรวบเวลาให้ดังนั้นขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านที่มาประเมินวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันในวันนี้นะคะได้มุมมองหลากหลายมากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนะคะแล้วก็อาจารย์อาจารย์พรพรหมพันธ์ค่ะกราบขอบคุณทั้ง
สีแสด
สวัสดีสวัสดีอาจารย์
สองท่านค่ะ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณผู้ชมด้วยนะคะมาจากหลากหลายจังหวัดเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็มาติดตามได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้บ่ายโมงตรงกับเคลียร์ชัดๆวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ